สวยไหม สวยมาก เขียวออกปีกแมงทับนะคะ เวลากลางวันจะเห็นว่าออกปีกแมงทับชัดเจนเลย พี่อูพี่อูว่ากำลังชอบไม้ที่มันเป็นฟิโลเดนดอนที่มันเป็นใบเขียวๆอะค่ะ พี่อูอาจจะไม่ได้แบบว่าอินกับไม้ด่างเท่าไหร่นะคะ พี่อูอาจจะมีกับเขาบ้าง แต่ว่าที่ชอบจริงๆจริงๆอะคือไม้เขียว เดี๋ยวมาดูนะคะว่าไม้เขียวของพี่อูวันนี้คืออะไร พี่อูไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดนะคะ ตัวเนี้ย เป็นตัวที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะ ยูนิคพอสมควร ในนี้แล้วหรือยัง นี่นะคะ โอ้โห เห็นไหมคะ บุมาด้วยใยที่นอน นี่คาดว่าคงไปซื้อรีไซเคิลมาแน่นอนนะคะ อื้อหือ นี่นะคะ เดี๋ยวเราต้องแกะเอาตรงนี้ก่อน แกะตรงนี้ก่อน แกะตรงนี้ก่อน ฮะ อืม เขาบอกว่าอันนี้เพิ่งมา ไม้เพิ่งมาเลยนะคะ ไปปลูกเองนะ พี่อูก็ค่ะ จะเอาต้นที่ น้องเคนถือเขาก็บอกว่าขายไปแล้ว ก็เลยเอาต้นที่ สำรองนะคะ ต้นนี้เป็นต้นสำรอง ก็บอกแต่เขาบอกว่าใหญ่กว่า พี่อูก็เชื่อ พี่อูเพื่อนเพื่อนบอกอะไรพี่อูเชื่อหมดเลยอะค่ะ โอ้โห ใหญ่จริงๆด้วย เดี๋ยวพี่อูต้องเลื่อนนี้ออกก่อน เรามาดู robrocintum กัน นี่ค่ะ ใบ สีเขียวปีกแมงทับ เงาเงา เห็นไหมคะ นี่ค่ะ robrocintum robrocintum อืม หวังว่า หวังว่าออกเสียงไม่ผิดนะคะ นี่นะคะ มันก็ออกหมดแล้วล่ะ ก็เหลือติดนิดหน่อยไม่เป็นไรแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นรากละ รากดีมาก อย่างนี้นับว่าเป็นแบบเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมาก นี่นะคะ เดี๋ยวพี่อูจะไปจัดการเอาอันนี้แช่ แช่ในสูตรของพี่อูนะคะ เพื่อป้องกันการต้นไม้ช็อกนะคะ เดี๋ยวพี่อูจัดการก่อนนะคะ การบำรุงฟื้นฟูของพี่อูเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอาแช่เอาไว้อย่างนี้นะคะ ให้ดูดน้ำ ให้น้องดูดน้ำเข้าไปเลย ระหว่างนี้นะคะ พี่อุ๊จะไปเตรียมเครื่องปลูกนะคะ คือเครื่องปลูกที่พี่อุ๊ใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นดิน TGS เปลือกสน คานูมา แล้ววันนี้พี่อุ๊ใช้เลกาบอลนะคะ เพราะว่าตัวไอหินภูเขาไฟพี่อุ๊หมด แล้วยังไม่ได้เปิดถุงใหม่ แต่ว่ามีเลกาบอลอยู่สามารถใช้แทนได้นะคะ เลกาบอล แล้วก็หินภูเขาไฟพี่อุ๊ใช้แทนกันได้เลยนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ อืม พี่อูจะยังไม่ใส่ปุ๋ยนะคะ อย่าลืมนะคะว่ารากเวลาบอบบางแบบนี้อย่าใส่ปุ๋ยนะคะ หรือเวลาเราจะอบต้นไม้อย่างเงี้ยห้ามหยอดปุ๋ยลงไปนะคะ แบบหวังว่า หลายคนคิดว่ารากออกมาแล้วจะได้กินปุ๋ยเลย แล้วก็จะได้เติบโตเลย <laughs> พี่อูอยากจะบอกว่าอันนั้นมันไม่ได้ เพราะว่าเวลาเราใส่ปุ๋ยไปในเครื่องปลูกเวลาอบนะคะ มันทำให้เกิดความร้อนค่ะ เค็มแล้วรากรากเวลาเกิดใหม่ๆ มันเจอความเค็มแบบนั้นเนี่ยมันมันไหม้เลยนะคะ ไม่ได้นะคะ แล้วก็เมื่อคืนนะคะ พี่อูได้รับแบบคำถามจากแบบลูกค้าว่าทำไมใบตัว แพทริเซียของเขานะคะไหม้รอบเลยนะคะไหม้รอบเลย พี่อูก็ถามว่า ใส่ปุ๋ยอะไรคะ เขาก็บอกว่าใส่ปุ๋ยออสโมโคสค่ะ อัตราตามปกติ เขาบอกพี่อูแบบนี้ อัตราตามปกติ แต่พี่อูก็สังหรณ์ใจ เพราะว่าไอ้ลักษณะใบที่พี่อูพี่อูเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่การเชื้อราเข้า มันไม่ใช่แบคทีเรียเข้า แต่มันเป็นลักษณะการไหม้แบบโดยรอบและมีช้ำน้ำด้วยค่ะ รอบและช้ำน้ำ มัน มันดูไม่ยังไง มันคือมันดูออกว่าไม่ใช่แบคทีเรีย มันไม่ใช่เชื้อรา ถามเขาว่าเขาใช้ปุ๋ยอัตรายังไง ลูกค้าก็บอกใช้ตามปกติ ถามว่าปกติยังไง เขาบอกว่าใส่ไปหนึ่งกำมือ กำเล็กๆ เขาว่าอย่างเงี้ย กำเล็กๆ ครึ่งกำ แล้วก็กำเล็กๆ หยิบเล็กๆ กำ เขาใช้คำว่ากำ กำเล็กๆ พี่อูก็ถามว่า เทียบกับประมาณกี่ช้อนชาคะ เขาบอกว่าประมาณเก้าช้อนชา ใส่ปุ๋ยออสโมโคสเก้าช้อนชา แล้วกระถางที่เขาโชว์ให้คือกระถางที่แปดนิ้วค่ะ เป็นกระถางแบบเป็นรูๆนะคะ เขาปลูกแพทริเซียแบบว่าเป็น อี พี ไฟ ที่แบบใช้กระถางรู แต่ว่าใช้ปุ๋ยเนี่ย ประมาณเก้าช้อนชาออสโมโคสใบเสียหมดเลยค่ะ คือลูกค้าเข้าใจผิด เพราะว่าแม่ค้าแบบว่าเวลาไปซื้อต้นไม้จะเห็นว่าใส่ออสโมโคสเข้าไปที่ก้นกระถางอะเยอะมากเลย แล้วก็คิดว่านั่นน่ะคือสิ่งที่ถูกต้อง จริงๆไม่ใช่เลยนะคะ พี่อุ๊อยากจะบอกว่า กระถางแปดนิ้วนะคะ ใส่ออสโมโคสได้แค่ประมาณหนึ่งในสามเท่านั้นนะคะ หนึ่งในสามนี่คือหนึ่งในสามช้อนชานะคะ ไม่ใช่สามช้อนชานะคะ เศษหนึ่งส่วนสามช้อนชาก็พอแค่นั้นก็พอนะคะ ทุกสามเดือน เพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองร้อนค่ะ เราจะไปใส่ตามแบบอเมริกาที่ใส่กันปุ๋ยละลายช้าโรยเต็มไปหมดที่พี่อุ๊เคยเห็นนะคะ พี่อุ๊ยังตกใจเลยว่าทำไมเขาใส่แบบนั้น คืออากาศบ้านเขาแห้ง นึกออกไหมคะ และการรดน้ำน้อยแห้งด้วย การที่ปุ๋ยจะซึมผ่านเยื่อของมันออกมาเนี่ย น้อยกว่าบ้านเรามากๆเลย บ้านเราเป็นเมืองร้อนนะคะ ปุ๋ยเนี่ยจะซึมผ่านไอ้ ไอ้เขาเรียกว่าไอ้ตัวหุ้มมันเนี่ยออกมาได้มากกว่าประเทศทางเขตหนาวค่ะ เพราะว่าเราอุ่นกว่าน้ำเยอะกว่าเนี่ย มันทำให้ถ้าเกิดใส่ปุ๋ยตามแบบเขาที่เราเห็นนะคะ ว่าฝรั่งทำไมใส่เยอะไม่เป็นอะไรเนี่ย เขาไม่เป็นอะไรจริงๆ เพราะอากาศเขาแห้ง ต้นไม้มันแทบไม่กินปุ๋ยเลย แทบจะใช้ปุ๋ยเป็นวัสดุปลูกได้เลยนะคะ พี่อุ๊เห็นเลยอ่ะ พี่อุ๊ยังตกใจเลยว่าโอ้ยเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เขาบอกไม่เป็นไรเลยของเขาคือไม้ตัวดีแต่มาใช้กับบ้านเราบอกได้เลยว่าตายเรียบ ให้ใช้แค่เศษหนึ่งส่วนสามช้อนชานะคะ ต่อกระถางประมาณแปดนิ้ว อย่าไปใส่เยอะนะคะ แค่นั้นพอนะคะ อันนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา เวลาที่เรา เอ่อ ครั้งแรกเนี่ยนะคะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ อ่ะ น่าจะได้ละ น่าจะดูดน้ำได้โอเคละ เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยนะคะ นี่นะคะ วันนี้พี่อุ๊จะใช้กระถางแบบใสนะคะ ขนาดประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ เดี๋ยวเราลองก้นกระถางด้วยเลกบอลกันก่อนนะคะ นี่นะคะ จากนั้นก็ใส่วัสดุปลูกลงไป ประมาณนี้ก่อน จากนั้นนี่นะคะ เอาจับรากแผ่ๆออก ประมาณนี้ เดี๋ยวพี่อูจะเล็งไว้ก่อนว่าพี่อูจะปักไม้ค้ำเนี่ยช่วงไหนที่จะไม่โดนรากข้างล่างนะคะ พี่อูเล็งว่าพี่อูจะต้องปักด้านนี้ เล็งไว้ก่อนนะคะ เพราะถ้าไม่เล็งกันเดี๋ยวเราไปปักทับรากมันสงสารมันนะคะ ขยับขยับนิดนึงให้มันลงไปที่ซอกรากนะคะ โอเค นี่ ประมาณนี้ โอเคแล้วล่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ ใช้กระถางใส่ แล้วเดี๋ยวพี่อูจะแช่ไว้ ให้มันดูด ให้มันดูดน้ำ ให้มันดูดน้ำนะคะ เดี๋ยวพี่อูคิดว่าพี่อูแบบว่าล้างรากมันสะอาดขนาดเนี้ย เดี๋ยวพี่อูจะอบช่วย ต้นนี้พี่อูจะอบช่วยด้วยนะคะ ให้มันแบบว่าคายน้ำนิดนึง แต่จริงๆแล้ววัสดุที่เวลาเราปลูกแล้วอบเนี่ย จริงๆแล้วจริงๆไม่ควรใช้แบบว่าอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เดี๋ยวพี่อูจะลองดู ว่าอบแล้วกับอันนี้จะเป็นยังไงนะคะ เพราะคิดว่าต้นมันใหญ่มันไม่น่าที่จะเซนซิทีฟมากนะ อืม โอเค ระบายน้ำดีนะคะ อืม อืม เดี๋ยวพี่อูจะจะอบ แต่เดี๋ยวก่อนพี่อูจะอบ พี่อูจะเอาสแฟกนัมมอสคุม คุมรักษาความชื้นมันที่รากมันนิดนึงนะคะ นะคะ ถ้าเกิดว่าโยกคลอนนะคะ รากจะเกิดช้ามากนะคะ เราต้องพยายามรักษาให้มันนิ่งเข้าไว้นะคะ นี่นะคะ เรียบร้อย robrocintum พี่อูใส่ป้ายชื่อไว้ด้วยนะคะ robrocintum เรียบร้อย เดี๋ยวพี่อูจะอบช่วย ต้นนี้สูงค่ะ ลองด้วย เลกบอลสูง มันจะไม่ถึง มัน มันจะไม่ทำให้ต้นไม้นี่รากแช่น้ำนะคะ มันจะไปเจอเลกบอล เพิ่มความชื้นขึ้นมาแทนนะคะ ค่อยๆไล่ความชื้นขึ้นมาแทน ประมาณนี้ เสร็จแล้ว เรียบร้อยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ วันนี้มืดเลย ได้เวลาเปิดถุง ผ่านมาเป็นเวลาเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวไปดูวันที่ทำนะคะ แล้ววันนี้คือวันที่เปิดถุง พี่อุ๊ก็จะจัดการเคลียร์ให้เรียบร้อย อะไรที่ถ่ายค้างคาเอาไว้ในกล้อง <laughs> เพราะว่าเมมจะเต็มค่ะ robrocintum อีกครั้ง เดี๋ยวให้ดูใบ แล้วหลายๆคนที่เกรงว่าการเลี้ยงในถุงจะทำให้ใบเน่า เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้แบบว่าไฟชัดมากเลยนะคะ รับรองว่า ซิลฟ้ากระ จะมองไม่เห็น เอ๊ะ จะไม่สามารถปิดบังสายตาของทุกท่านไปได้ เอาให้ดูกันชัดๆ เอาให้ดูกันชัดๆ ใบใหม่ อันนี้คือใบใหม่ที่เกิดในถุง ที่อยู่ตรงหน้านี่นะคะ เท่านั้นไม่พอ เห็นหลอดไหม หลอด อืม พี่อู้ลืมเขียนวันที่ ถ้าเขียนวันที่ก็จะจำได้เลย เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะดูต้นคลิปที่ทำ อ่า แล้วทีนี้จากนั้น มาดู มาดูราก นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ นี่นะคะ รากที่เกิดใหม่ นี่ค่ะ มันจะเดินลำขอบ นี่นะคะ พี่อู้ใช้กระถางใสเพื่อให้เห็นชัด นี่ นี่ค่ะ นี่คือรากที่เกิดใหม่เลยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นเส้นๆ นี่ค่ะ เป็นเส้นๆ ลงมานี่ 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 เห็นไหมคะ พวกนี้คือรากทั้งหมดเลย เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เป็นเส้น ค่ะ รากเกิดรอบเลยนะคะ robrocintum เป็นไม้สายเขียว สวยไหม สวยมาก เขียวออกปีกแมงทับนะคะ เวลากลางวันจะเห็นว่าออกปีกแมงทับชัดเจนเลย ชื่อของมันคือโลโบ พี่อัวจำชื่อไม่ค่อยได้ robrocintum ค่ะ ก็ได้เลิกออกจากกระถางเรียบร้อยแล้ว พร้อมวัสดุปลูกเลยนะคะ นี่ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ นี่ไม่ต้องทำอะไรแล้ว โอเค ปิดจ็อบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ